มะขามแช่อิ่มแบรนด์กานต์ tammarind เยอะๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะ คลิปนี้ไอก็จะมากินมะขามแช่อิ่มค่ะทุกคนค่ะ ไหนเอ่ยมะขามแช่อิ่มไม่เห็นมีเลยค่ะ นี่เลยจ้า เป็นมะขามแช่อิ่มไอสั่งมาจากเมืองหล่มจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นของทางแบรนด์กานต์ tammarind นะคะ นี่เลยคือลูกใหญ่มากไอบอกเลย ทุกคนดูความใหญ่ยาวของลูกมะขามค่ะ คือปังมากน่ากินมาก ส่วนรสชาติก็คือไอซ์เคยเอามารีวิวให้ทุกคนดูรอบนึงแล้วค่ะ ก็คือมันอร่อย ไอซ์ก็เลยเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนดูค่ะ เผื่อมีใครอยากกินตามไอซ์ค่ะสำหรับใครที่อยากกินตามไอซ์นะคะ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ จะอร่อยเหมือนเดิมหรือจะอร่อยมากกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยจ้า นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมาเทให้ดูนะคะ หืม คือมีแต่ลูกใหญ่ๆกันเลยทีเดียวค่ะ นึกอยากจะกินอะไรแบบเปรี้ยวๆ แต่ก็คือหามะขามสดกินไม่มีก็เลยแบบว่าอะ ลองสั่งมะขามแช่อิ่ม ของแบรนด์กานต์ tammarind ที่ไอเคยสั่งมากินรอบที่แล้วมาลองทำคลิปให้ทุกคนดูอีกรอบนึงก่อนนะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากของเขาคืออร่อยนะบอกเลย ไม่ว่าจะกินเป็นแบบว่า แบบนี้ไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยเดี๋ยวไอจะมาลองกินให้ดูค่ะ นี่จ้า อืม รสชาติคือเปรี้ยวหวานกำลังพอดีค่ะทุกคนค่ะ อืม อร่อยไม่เปรี้ยว กินแต่เขาก็คือ อร่อยฉ่ำ สำหรับเวลาทำงานพักเที่ยงมื้อเที่ยงแบบเนี้ย หยิบขึ้นมากินคือแบบตาสว่างเลย อืม เดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ ผงที่ไอซ์ทำเองนะคะ อืม เทน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า แบบจุกๆยั่วๆกันไปเลยค่ะ นี่ หูน่ากินไหมคะ อืม แบบที่ไอสั่งมาก็คือ มันจะมีเม็ดติดมาด้วยนะคะ อืม ไม่เปรี้ยวค่ะ คืออร่อยกินได้เรื่อยๆ ข้อดีของมะขามแช่อิ่มก็คือ มันสามารถเก็บไว้กินได้นานค่ะ มันก็คือวิธีถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นมะขามสดมันก็เก็บไว้ได้แค่ไม่กี่วันมันก็เสียเนาะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือของแบรนด์การ tammarind น่ะ ลูกเขาจะมีขนาดใหญ่มาก แล้วรสชาติก็อร่อยค่ะ อร่อยจริง อืม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากกิน เขามีการเขามีบริการส่ง Delivery ทั่วประเทศค่ะ อยู่พื้นที่ไหนก็สามารถสั่งมากินได้ค่ะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ อืม ดูค่ะ ก็จะมีลูกแบบโค้งๆแบบนี้ด้วย แล้วก็ ลูกยาวๆตรงๆด้วย อยู่ไหนเอ่ย นี่ค่ะ ก็จะมีแบบสองแบบแบบนี้ แล้วแต่เราจะเลือกค่ะว่าเราชอบแบบไหน แต่ไอ้ว่ารสชาติมันก็เหมือนกันแหละ แต่รูปทรงมันต่างกันเฉยๆอืม อร่อย ส่งตรงจากเมืองหล่มจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ ก็คือเพชรบูรณ์เขาขึ้นชื่อเรื่องมะขามหวานอยู่แล้ว ไม่ใช่มะขามหวานสิคือมะขามทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะขามหวาน มะขามเปรี้ยว มะขามฝักใหญ่ๆแบบเนี้ย เขาเรียกว่ามะขามอะไรคะ ฝักใหญ่ๆแบบเนี้ย ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกไอซ์ได้นะ คอมเมนต์บอกเพื่อเอาบุญ ไอซ์จะได้แบบเก็บความรู้เพิ่ม เพราะว่าไอซ์ก็ไม่รู้ว่ามันคือมะขามอะไร รู้แค่ว่ามันอร่อย อืม แซ่บ สำหรับเด็กก็สามารถกินได้นะคะตัวนี้ ก็คือรสชาติกำลังดีไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็ไม่หวานจนเลี่ยนค่ะ อืม ดูความใหญ่ยาวค่ะ นี่ แต่มะขามลูกใหญ่ๆแบบนี้ ถ้ากินสดคือเปรี้ยวมากเลยนะคะ อืม คือมีความกรอบฟินมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวไอจะให้ดูแพ็กเกจนะคะ อืม ปังไหมคะทุกคนค่ะ เลิศ อย่าลืมไปซื้อมากินกันนะคะ แต่ปกติเขาก็คือแถมพริกเกลือแล้ว อยู่ในซองด้วยค่ะ นี่ ก็คือจะแถมพริกเกลือด้วย แต่อันนี้ก็คือไอทำเองมากินเอง แบบจุกๆ เพราะว่าไอชอบกินผงชูรส ใส่ผงชูรสเยอะๆใส่หลายแสบหลายนะพี่น้องค่ะ อืม ไอคิดว่านะสำหรับใครที่แบบ ทำงานบริษัทอย่างเงี้ย ช่วงกลางวันกินข้าวอิ่มๆแล้วมันจะง่วงใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ก่อนไอเคยเคยทำงานโรงแรมเหมือนกัน กินข้าวเที่ยงเสร็จกลับมานั่งทำงานก็แบบรู้สึกง่วง นี่เลยไอแนะนำ มีติดไว้แล้วก็หยิบขึ้นมาแอบกิน เลิศบอกได้เลยว่าเลิศ มะขามรสชาติก็จะเป็นแบบว่า สามรส รู้ไหมว่ารสอะไรมั่ง อร่อย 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 คือไม่มีคำบรรยาย อร่อยจริง อันนี้คือไม่ได้อวยนะ ก็คือ จะว่าได้ก็ว่าว่าไอไม่มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือแต่ไอเป็นคนชอบกินอะไรที่แบบเปรี้ยวๆแซ่บๆอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่า อย่างน้อยไอก็เคยซื้อมากินรอบนึงแล้วมันไม่ผิดหวัง ไอก็เลยเอามากลับมารีวิวให้ทุกคนดูอีก สั่งรอบนี้ยิ่งไม่ผิดหวังรอบที่แล้วว่าลูกใหญ่แล้ว รอบนี้คือ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ ไม่รู้ว่าเขาปลูกยังไงเนาะมะขามแบบ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบให้ไอพูดมาก แต่บางคนก็บอกว่าพี่ไอพูดเยอะๆหน่อย ก็ อยากจะตามใจทุกคนเนาะ อืม เอาตรงๆ ไอ้นั่งกินคนเดียวหมดเป็นถาดไอ้ก็เคยกินนะ แบบกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกินทั้งวัน คือรสชาติมันโอเค มันกินได้เรื่อยๆ ลูกใหญ่มาก อืม กรอบมากเลยค่ะ ฟินเวอร์ เวลาไอ้กินของเปรี้ยวจะชอบทำปากแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบ การกินแบบแจ๊บแจ๊บ สำหรับคลิปปกติไอ้ก็พยายามไม่แจ๊บเนาะ แต่กินของเปรี้ยวมันชอบแจ๊บปาก อืม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะชอบกันไหมเอ่ยสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับใครที่อยากให้ไอทำคลิปกินเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์บอกไอได้ค่ะคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะนี่เลยจ้ามะขามแช่อิ่มแบรนด์กานต์ tammarind ค่ะอร่อยบอกต่อยัวๆจ้า